ความรู้ของครูธัญนะคะ ชัดตรงประเด็น เข้าใจง่าย บอกปุ๊บ get ปั๊บ และสามารถเอาไปลงมือทำได้เลยในทันที สวัสดีค่ะ ชื่อพัดนะคะ วันนี้มาเรียนนี่เลยค่ะ ธัญญาณีนะคะ เรียนนวดหน้ายกกระชับสวยได้ด้วยมือเราค่ะ จะบอกว่าคือประทับใจมากนะคะ ที่นี่คือใส่ใจรายละเอียด รู้เลยว่าตัดสินใจถูกมากที่มาเรียนที่นี่นะคะ นึกออกใช่ไหมคะว่าเราเป็นมือใหม่ ไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนเลยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วคุณครูคือใจเย็น ค่อยๆ ประกบบอกซ้ำไม่มีคำว่าหน้ามุ่ยแล้วก็ไม่มีคำว่าอารมณ์ไม่ดีคือแบบไม่ได้รับสิ่งนั้นเลยคือประทับใจมาก แล้วแม้กระทั่งรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ เรื่องอาหารเรื่องน้ำดื่ม เคยไปเรียนที่ไม่ใช่เรียนนวดหน้านะคะ ก็คือเคยไปเรียนที่อื่นแต่ว่าไม่มีทีมงานที่ไหนแบบดูแลรายละเอียด แล้วก็ใส่ใจแล้วก็ยิ้มหวานตลอดเวลาเท่าที่ของครูธัญเลยค่ะ ประทับใจมากค่ะ ถ้าใครที่กำลังค้นหาข้อมูลนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความสวยความงาม แล้วก็การนวดหน้านะคะ จะขอแนะนำที่นี่เลยนะคะ ด้วยตัวพัดเองอะค่ะ ก็คือต้องบอกตามตรงว่ายังไม่เคยเรียนที่ไหน พอมาที่นี่นะคะหนึ่งเลยสิ่งสำคัญคือครูธัญมีพลังงานดีๆ ให้กับนักเรียนทุกคนที่ได้มาเรียนนะคะ แล้วความรู้ของครูธัญนะคะ ชัดตรงประเด็น เข้าใจง่าย พอฟังแล้วเนี่ยคือได้คำตอบในสิ่งที่สงสัย ไม่ต้องเอาไปคิดอีกทีว่า เอ๊ะจะอะไรต่อนะมันใช่เหรอไม่ต้องค่ะ บอกปุ๊บ get ปั๊บและสามารถเอาไปลงมือทำได้เลยในทันทีนะคะ มันเลยเป็นการแบบสร้างความมั่นใจให้เรา ถ้าใครที่กำลังมองหาคอร์สเรียนนวดหน้าสร้างอาชีพ หรือว่าสร้างให้ตัวเองสวยเนี่ยนะคะ ที่นี่ใช้เวลา 3 วัน โอเค มันอาจจะดูมากกว่าที่อื่น แต่ 3 วันเนี่ยคือประทับใจมากตรงที่ว่าเราได้ลงมือทำ 1เรียนทฤษฎี เราได้รู้ทฤษฎีที่มาที่ไปของผิวหน้า มันทำให้เวลาที่เราเอาลงไปลงมือทำเนี่ยนะคะทำให้เรารู้ว่าอ๋อ มันทำตรงนี้นะ มันทำให้กระชับตรงนี้ แล้วพอเอามาลงมือทำจริงๆอะค่ะ มันได้เพิ่มประสบการณ์ให้เรา แล้วพอวันรุ่งขึ้นคุณครูเขาก็มาซ้ำให้ แล้วพอมาลงมือทำอีกเนี่ยมันเหมือนเราได้ประสบการณ์มากขึ้นมากขึ้นแล้วเราก็เข้าใจมากขึ้น จะบอกเลยว่าถ้าใครมีเวลาน้อยนะแนะนำแล้วก็ใครที่อยากได้ความรู้ก็แนะนำอีกค่ะ และใครอยากสวยขึ้นก็แนะนำอีกค่ะ มาเรียนกันที่นี่เยอะๆนะคะ รวยรวยรวยค่ะทุกคน